สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ ห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์เราก็จะพา ท่านนำโดยท่านสุรวัตรสารวัตรสุนทรพรจาตูมแล้วก็ ชินโจผู้กองลีแล้วก็ผู้พายเรือครับคุณสายชนสืบพันธ์ดี
มาก
<laughs> นะครับแล้วก็ช่างกล้อง ก็ ช่างตู อุปการนะครับ
ได้ปลากี่โลแล้วเนี่ยได้ปลากี่โลแล้ว
คือ วันนี้ เราจะมาหาปลา ที่ห้วยเสนงกันนะครับ
มาหาปลาปลาขาว
นี่
อ้าว
นะครับ ผู้กองลีโอ้โหมีความสุขมากเลยครับวันนี้สวยด้วยนะครับวันนี้โอ้โหสวยเป็นพิเศษนะครับแล้วเราก็ จะล่องเก็บดอกบัว เก็บดอกบัวแล้วก็ไปขาย ไม่ใช่
อ้าวชิโจโดนเลย
ไปขึ้นข่าย
เอามันไม่ค่อย
เขาเรียกว่าขึ้นข่ายปลากันนะครับที่นี่
เดี๋ยวจะดูชิโจลงเรือลงกระโดดลงน้ำครับ
ที่นี่นะครับ
อ่ะถอดเสื้อ
สุรินทร์ห้วยเสนงสุรินทร์
เอาถอดเสื้อก่อน
บ้าน
ถอดถอดลง
บ้านลูกช้างนะครับ
ไม่ลึกลึกไหมพี่ยอนดูดูดู
ก็จะไปงมหอย
ดูก่อนดูก่อน
มันก็จะมีหอยกาบ
อ่าไม่ลึกครับโด
ปลา พี่สายชนเจ้าของพื้นที่เนี่ย
ต่อต่อ
เขาดักข่ายดักข่ายมอง
อ่าถอดเสื้อไป
ดักข่ายไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะลงไป
อย่าอย่าค่อยๆโดด
ไปกู้ข่ายแล้วก็จับปลา
ค่อยๆโดดนะ
นี่คือบรรยากาศรายงานสดๆนะครับที่นี่ ห้วยเสนง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับเก็บบรรยากาศของ
อ่า
ของเอ่อ ชีวิต
เฮ้ย
บ้านนอกของเรานะ
ลองดูทีนะนี่
นะครับเอา
มาถ่ายทอด
ท่อประปาตอนนี้ท่อประปาแตก
หามึง
ชินโจท่อประปาแตก <laughs>
เสียหมดเลยเสียหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะนำ ทีมงานของเรานะครับไปไปหาปลา นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียม <laughs> เดี๋ยวนะครับ เราต้อง เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ท่านสารวัตรสุนทราภรณ์ก่อน
ถอดรองเท้าลงไปเลยรองเท้าลงไป
สวัสดีครับสารวัตรครับ
อ่ะเดี๋ยวดูชินโจลงน้ำก่อนไปอึ๊บอึ๊บ หย่อนตัวค่อยๆหย่อนอ่าค่อยๆหย่อนเอ้ยไปแล้วครับ รอครับสัมภาษณ์ชินโจรองเท้ามาเอารองเท้ามา เดินไปเดินไป นู่นไปนู่นนู่นเก็บไอ้นั่น เก็บบัวเร็ว
ครับ <coughs> อาชินโจเขา ลง ไปเก็บบัวแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราก็
บัวไปว่ายไปนู่นดอกบัว
จะไปหาปลงหาปลากันเอ้ยได้แล้วครับ นี่ อันนี้เขาเขาเรียกว่า
โอ้ยหอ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 ย
หอยเชอรี่ คนกรุงเทพรู้จักหอยเชอรี่ไหมอ่าพี่พี่รง ตอนนี้ผมให้คุณสายชนสืบพันธ์ดีนะครับเนี่ย มาเป็นผู้พายเรือให้คุณคุณรงเขาก็เจอแล้วนะ นี่หอยจีหอย เดี๋ยวเราเก็บจีหอยไปไปจีที่บ้าน โอเคร้อนมาก
ไปไปไปเอาดอกบัวหน่อย
พายเรือก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาปลา
นู่นนู่น
<coughs> ก็พี่สายชนก็รายงานบอกว่าที่ห้วยเสนงนี้นะครับ <coughs> เมื่อเช้าก็ไปดักปลา ไปกู้ข่ายมาก็ได้หลายกิโล
ปลาขาวมาสองโล
ปลาขาวนะครับแต่เรา ไม่ไม่ซื้อ เราจะไปเอาข่ายที่เราดักดักไว้ในในในลำห้วยแล้วเดี๋ยวก็ไปกู้ขึ้นมาเพื่อที่จะ เอาไปทำกิน ร้อนมากเลย นะครับ
เอาไปแจกไหมน่ะ
เพื่อนอยู่ในรถครับ โอเคนะครับไปเรื่อยๆนะครับติดตามดูเรื่อยๆนะครับว่า เรือ
ไหน หาหอยมาหาหอยมา
เรือจะล่มหรือเรือจะอยู่
อ๋อแมงปอแมงปอ แมงปอลูก โอ้ยโอ้ยด้วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยชน
ด้วยด้วยด้วย เอามามาขึ้นมาขึ้นมามา
สวัสดีครับคุณนุ้ยเป็นตะมวนหลายๆครับอยากให้มาเบิ้งบรรยากาศบ้านนอกเข้านะ หรือพูดอะไรภาษาลาว สนอมแท้ มวนมวนมวนหลาย ชีวิตเฮาก็ขอให้มีความสุขจังสี่ละ ใช้ซะชีวิตเนี่ย พูดว่าอย่างนั้น เก็บดอกบัวไว้เลยครับเดี๋ยวเข้าวัด ไปไหว้พระด้วย เดี๋ยวผมไปให้ดู คุณสายชนก่อน สายชนก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับ ผมสมัยเรียน นะครับ อันนี้เป็นเป็นดงป่าบัว พี่ชนพี่ชน เออน้องน้องสาวนะบอกว่าให้ให้เอาปลามาด้วยเด้อ บุปผาสืบดีใช่ป่ะ บุปผาสืบดี สวัสดีน้องบุปผาสืบดีด้วยนะครับ สวัสดีน้องเติ้ลสาขาหลอนสายหลอนด้วยนะครับ <laughs> สองโลป่ะ โอเคสองโลเดี๋ยวตกเบ็ดเลยเอาปลาชะโดไป นะครับ เออมุดโหให้มุดปลาเลยนะครับนี่ มันติดครับ มันมีแต่ปลา เดี๋ยวนะ ผมกำลังพายด้วยถ่ายทอดสดด้วยงานนี้มีเฮ อืม เดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครแล้วนะครับก็เก็บช่วงณเวลาแห่งความทรงจำ ที่ประทับใจ ของการเอ่อเดินทางมางานบุญประเพณีแซนโดนตาของพี่น้อง จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ทางขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับ แต่วันนี้เราก็ใช้เวลา ตรงนี้ มาเก็บภาพบรรยากาศก่อนกลับกรุงเทพวันนี้นะครับอ่า ไปเรื่อยๆสวัสดีป๋าลบด้วยนะครับป๋าวันลบวงจันทร์ครับ นี่ครับอยากให้มาเที่ยวสุรินทร์ครับจะได้พามาพายเรือแล้วก็บินบินมาจับปลานะอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงของเรา บัวสวยมากเลยครับเนี่ย เก็บเอาไปไหว้พระ ดูนะครับ อ่า อืม กล้องอาจจะไม่นิ่งหน่อยนะ เพราะว่า พี่ตู สวัสดีครับผู้กองผี ผู้กองผี นะครับนู่นสารวัตรสารวัตรครับฝากทักทายผู้กองผีนะครับ ผมต้องพายเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไป อันนี้มันเป็นดงบัว ส่วนฝั่งนู้นนะครับถ้าพ้นป่าดงบัวไปแล้วมันก็จะเป็นพื้นที่โล่ง เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมกำลังพายไปอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เอ้ยตาย โอ้ยดีโทรศัพท์ไม่ตก ตกตกตก ว้าย ตกน้ำตกเรือเลย เดี๋ยวนะครับขออนุญาตแป๊บนึง ตกน้ำดีโทรศัพท์ผมไม่เจ๊ง เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตู พี่ตูถือให้ผมหน่อย ผมทรงตัวไม่ได้ไง ตกตกตก ได้แล้วครับดอกบัว เดี๋ยวครับเก็บดอกบัวในในดงป่าแล้วก็ขออนุญาตแป๊บนึงขออนุญาตไปตกน้ำดีโทรศัพท์ผมไม่เจ๊ง ไปไหว้พระ เดี๋ยวพี่ขึ้นเรือ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตู พี่ตู่ถือให้ผมหน่อย ผมตกตัวไม่ได้ไง
เหรอ
ตกตกตก ได้แล้วครับสองตัว เดี๋ยวก็จะ ขออนุญาตแป๊บนึงขออนุญาตไปตกน้ำพอดีโทรศัพท์ผมมันเจ๊ง ไปไหว้พระ
ระวังก้อนกู ระวังก้อนกู นู้นถ่ายไปตรงนู้นเล็กไปนู้นเลย
ไปไหนครับไปนู่นนะ นี่นี่เข้าร่องนี้ร่องนี้ไปได้ครับ
เริ่มมาได้ป่ะคว่ำป่ะ
โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะ ได้เวลาดักถ่ายแล้ว
เออ <laughs>
ถ่ายประมาณ
อ่าเล็กเอา
ได้เวลาหว่านแหแล้วครับ
มาได้ป่ะคว่ำป่ะ
สารวัตรได้เวลาหว่านแหแล้ว นี้เราก็จะ ได้เวลาดักถ่ายแล้ว
Yeah, so baby, don't lose control. I focused on you, baby. Lately you've been in my aim. I've been reaching out for you, still that's so far away. Looking through the smoke in the mirror. Crazy how I see you so clear.
ได้เวลาหว่านแหแล้ว ครับ
Crazy how I see you so clear.
เราไปทักทายสารวัตรก่อนดี กว่า
And how you make me smile. And how you make me smile, oh yeah.
สารวัตรได้เวลา หว่านแหแล้ว
And how you make me smile, oh baby, how you make me smile. Smile more when I see you. Smile less when I miss you.
ไม่มีตัวพาย
No, I don't wanna be left
มันไม่มี มีแต่ฉมวก
สัมภาษณ์สารวัตรหน่อย
alone.
ได้ฉมวกก็พายได้มา
Oh no.
สารวัตรสัมภาษณ์เถอะ
ฉมวกพายได้ไหมพี่
ชินโจ สนุกไหม เอาพูดหน่อยสิพูดหน่อย
อย่าอย่าอย่าเกาะกันอย่าเกาะกัน
สนุกมากไหม
น้ำลึกนะน้ำลึกนะ
ว่าสนครับ
โอ้ยเย็นสบายอากาศอย่างนี้เนาะอยากเล่นน้ำดีดีดี ดีครับ เอาเอาเอาอันนี้
มัน เอาเล็ก เอาให้เล็กหน่อย
ศรีสวัสดิ์แสนเมืองรายงานที่ประเทศสุรินทร์
พี่โจเป็นไงชอบไหม ชอบไหม ไป เรากำลังจะ รีวิวนะครับ ไอ้รุ่นนี้อ่าไอ้ไอโฟนนี้กันน้ำได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ต้นไปไหนไอ้ที่เราเก็บหอยนะ หอยกลมอ่ะ กลมแหลมๆอ่ะ นี่ตรงนี้ได้ไหมนี่มีไหม ตรงที่โล่งๆนะ ไปที่ตัว
เฮ้ยอุ้ยเกือบล้มเกือบล้ม
มือมันจะหนีบ
เกือบมือจะหนีมืออย่าเอามาข้าง
อุ้ย
สามเหลี่ยมไม่ไม่กินปลาอะไรเลยพี่
ครับ
สามเหลี่ยมไม่กินปลาอะไร ดี แล้วพี่ก็มันจะติดมาเลย
มาได้นะครับมาได้นะครับที่ บ้านลูกช้าง ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านลูกช้าง เดี๋ยวสักพักเรา ทำกิจกรรมตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปกินปลาที่เราดักข่ายแล้วก็หอยได้ที่ที่บ้าน เล็กร่มบินสุรินทร์นะครับตึงทางไหนตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญพี่สายชนไปกินด้วย นะครับเพราะว่า ปลาเหรอ ปลาน่ะนู่นมันอยู่ในข่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปกู้แต่ตอนนี้กำลัง สร้างบรรยากาศก่อนนะครับปลานี่มีเยอะแยะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ไปจับปลามาให้ นะครับ คือเขาบอกว่า เอ๊ะคนไปทำงานกรุงเทพก็กลับมามีแต่ขาวๆทั้งนั้น แต่ผมอะ ไปกรุงเทพกลับมาทีเมางิดเลย ใส่หมวกให้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ สวัสดี น้องนันสวนน้องนันสว่างวงด้วยนะครับ ว่างๆก็ มาแวะเล่นสุรินทร์หน่อย เฮ้ยมาหาผมที่บ้านหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับเดินทางกลับวันนี้นะครับ นะครับคุณไก่ คุณไก่เนาะโอเคเดี๋ยวผมหาปลาไปฝาก <laughs> สวัสดีด้วยครับคุณจี๊ด คุณจี๊ดคณิษฐาเกิดเหมาะเนาะโอ้ พอดีวันนี้ได้ขอความอนุเคราะห์กับเพื่อนสายชนสืบดี นะครับมามา มาพายเรือแล้วก็ พามาหาปลาในในพื้นที่ห้วยเสนงของเรา มันน่า เที่ยวแล้วก็มันน่า บรรยากาศแบบนี้มันมันสนุกมากก่อนที่เราไปคิดเครียดเรื่องงานกันต่อ เราก็มาผ่อนคลายมารีแลกซ์มา อะไรหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอรายงานสดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีกิจกรรมที่ผมจะต้องลงน้ำ ไปกู้ข่ายแล้วก็ เอาปลาขึ้นมาจะไปทำกินนะครับ แค่นี้นะครับ ศรีสวัสดิ์แสนเมืองรายงานที่ ห้วยเสนงสุรินทร์ เก้าสามหนึ่ง สวัสดีครับ ฝากสวัสดีพี่ศูนย์ด้วยครับ อ่าศรีสวัสดิ์แสนเมืองรายงานครับสวัสดีครับ